สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกสาวโผล่เซอร์ไพรส์แม่ไม่เจอกัน6 ปีนาทีหันมาเจอใจแข็งแค่ไหนก็มีน้ำตาเป็นคลิปวิดีโอสุดซึ้งที่กลายมาเป็นไวรัลใน TikTok เมื่อลูกสาวโพสต์คลิปวินาทีทำเซอร์ไพรส์พ่อแม่ที่ไม่ได้เจอกันมานานถึง6 ปีโดยมีญาติๆคอยช่วยเหลือวินาทีแม่หันมาเจอหน้าทำเอาหลายๆคนร้องไห้ไปตามๆกันผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปนาทีเซอร์ไพรส์ใหญ่แอบกลับมาหาพ่อแม่ที่ไม่ได้เจอกันมานาน6 ปีเพราะเธอย้ายไปอยู่อเมริกาและได้กลับมาหาแบบไม่ได้บอกล่วงหน้าเธอโพสต์คลิปว่า6 ปีไม่ได้เจอกันแอบมาทำเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่โดยในคลิปพ่อแม่ของเธอกำลังออกไปกินข้าวกับญาติและในขณะที่ทุกคนกำลังถ่ายรูปรวมกันอยู่นั้นเธอก็ค่อยๆย่องเข้ามาร่วมเฟรมด้วยความช่วยเหลือของญาติคนหนึ่งจากนั้นเธอจึงค่อยๆเปลี่ยนมุมเดินไปอยู่ข้างหลังแม่ญาติบางคนเริ่มมองเห็นแต่เธอก็ส่งสัญญาณว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรโดยทันทีที่พ่อแม่หันมาเจอหน้าลูกสาวตอนแรกแม่ชะงักไปเล็กน้อยเหมือนไม่อยากจะเชื่อสายตาแต่วินาทีต่อมาแม่ก็ร้องไห้โฮพร้อมกับเข้าไปสวมกอดเธอคุณพ่อเองก็เอื้อมมือไปตบบ่าลูกสาวและยิ้มไปด้วยความดีใจญาติคนอื่นๆก็ร้องไห้ตามเป็นวินาทีที่สุดแสนจะตื้นตันใจคลิปนี้กลายเป็นไวรัลมีผู้เข้ามาชมมากกว่า 2.7 ล้านครั้งเลยทีเดียวชาวเน็ตบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าดูคลิปเธอแล้วร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัวขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ